สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะโทรอัปเดตอาการของฟงอวิ๋นนะคะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะก็อ่าจริงๆโดยรวมอะค่ะอาการเขาก็ก็คงที่นะคะคุณแม่อ่าน้ำอะค่ะเริ่มมีกลับมานะคะแต่คิดว่าอาจจะยังไม่ได้ต้องเจาะวันนี้อาจารย์แผนไว้ก็คือเดี๋ยวไปเจาะพรุ่งนี้นะคะคุณแม่น้ำกลับมาแต่ว่ายังไม่ได้เยอะเท่าวันแรกที่มาค่ะ
อืม ใจไม่ดีเลยลูกเอ๊ย
อืม อ่าส่วนอย่างที่สองก็คือผลพวกเซลล์อะค่ะออกมาหมดแล้วนะคะคุณแม่ก็คืออ่าผลเซลล์ที่ออกมาค่ะคุณแม่น้ำที่ส่งไปเนี่ยไม่พบว่ามีเชื้อตัวซิปนะคะคุณแม่
<chuckles> แม่ดีใจจังหมอจ๋า
ค่ะแต่แต่คุณแม่ฟังหมอก่อนนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนนี้ก็คือเยื่อหุ้มช่องอกอะค่ะมันอักเสบแหละมันถึงมีการผลิตน้ำออกมาแต่ว่าตรวจไม่เจอเชื้ออ่า
ค่ะ
ค่ะกับอย่างที่สองก็คือเดี๋ยวอ่าเราจะส่งเขาตรวจหัวใจกันค่ะแม่เพราะว่าหัวใจแกอะค่าเอนไซม์มันเรียกว่ามันปกติก็จริงแต่ว่าขนาดอะค่ะมันโตอืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเคลียร์ปัญหาในส่วนของหัวใจซึ่งคุณหมอหัวใจอะค่ะจะตรวจให้เขาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะหมอ
ค่ะเดี๋ยวยังไง
แต่แต่แน่นอนว่าไม่มีเชื้อพิษใช่ไหมหมอ?
ค่ะ คือคือเชื้อมันไม่ไม่มีค่ะแม่
ดีใจมากเลยหมอ แม่ดีใจที่สุดในโลกเลย
ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาเยี่ยมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ พรุ่งนี้แม่ไปเยี่ยม
ค่ะ
แม่ดีใจที่สุดในโลกเลยหมอ
ค่ะคุณแม่จริงๆแกก็ยังกินได้ขับถ่ายอะไรได้ปกตินะคะ
อาหาร อาหารร่อยหรอเยอะไหมคะหมอ พรุ่งนี้แม่จะเอาอาหารมาให้น้องด้วย
อ่ะ อ่าเอาเอามานิดหน่อยก็พอค่ะแม่ยังไม่ได้ร่อยหรอไปเยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือ คือ เยื่อ เยื่อช่องโปะ ช่องปอดเขา อะไรนะคะหมอ แม่ตั้งสติอีกทีหนึ่ง
เยื่อเยื่อหุ้มช่องเยื่อหุ้มช่องอกมีความอักเสบค่ะอันเนี้ยเรารู้แน่ๆว่าเยื่อหุ้มช่องอกมีความอักเสบจากผลน้ำที่เราส่งไปอะค่ะการวิเคราะห์น้ำอืมมันมันผลออกมามันเป็นแบบนั้นว่าเยื่อช่องอกมีความอักเสบแต่ว่าส่งตรวจตัว
ค่ะ
พี ซี อาร์ ว่าเราเจอ ดี เอ็น เอ ของตัวเชื้อ เอฟ ไอ พี ไหมตัวเนี้ยมันไม่ได้มีอืม
ค่ะ มัน มันรักษาหายใช่ไหมหมอ?
คือคือมันขึ้นกับตัวสาเหตุค่ะแม่เหลือสิ่งที่เราต้องตัดก็คือตัวโรคหัวใจค่ะว่าเขาเป็นไหมอืมคือแต่จากเอนไซม์อ่ะมันไม่ได้มีนะคะแม่แต่ว่าขนาดอ่ะมันโตอืม
ค่ะ ค่ะ ๆ ก็ก็ยังอยู่กับแม่ได้อีกเนาะ
ค่ะ อืม
ยัง ยังไม่ไปจากแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้แม่เข้ามาเยี่ยมเนาะตอนที่พาเด็กๆอีกสองคนมาติดตามอาการนะคะ
ค่ะ ค่ะๆ ค่ะหมอแม่ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ พรุ่งนี้แม่ไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ